สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Nubia Neo 5G กันอีกแล้วนะครับมา test เกม FreeFire ให้ดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จะอัดหน้าจอไปด้วยนะแต่ว่าถ้ามันอัดหน้าจอแล้วมัน lag นะครับก็เดี๋ยวจะมีแบบไม่อัดหน้าจอให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับผมก็จะใช้โหมด Bypass ของแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับโดยการเสียบสายเข้าไปนั่นเองปุ๊บ นี่ ใครอยากได้สายชาร์จมีจอแบบนี้นะครับแปะพิกัดไว้ให้นะครับด้านล่างใต้คลิปหรือว่าถ้าผมลืมแปะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเกม FreeFire นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการอ่านหน้าจอเนี่ย Nubia นะครับทำได้แค่ 30 frame rate เท่านั้นนะครับเปิดโชว์ FPS ตรงนี้นะครับการตั้งค่าของ FreeFire เนี่ยผมตั้งเป็นสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับกราฟิกเป็นระดับสูงนะครับฟิลเตอร์เป็นปกตินะครับ frame rate สูงเปิดการตั้งค่าตัวนี้นะครับ game mode ของ Nubia นะครับผมก็จะตั้งเป็นดวงอาทิตย์ออกมานี่เลยนะครับเพิ่มความแรงเข้าไป แล้วก็การอัดหน้าจอนะครับตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นเสียงของระบบแล้วก็เราจะเปิด bypass นะครับนี่ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเป็นการเปิด bypass ทำให้ไฟวิ่งเข้าเมนบอร์ดโดยตรงเลยไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่โอเคเดี๋ยวมาดูกันเราจะเล่นโหมดอะไรกันดีเครื่องนี้นะครับผมได้มาในราคา 5,400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับในวันโปรโมชั่นให้แนะนำให้ไปติดตามเพจนี้นะครับแล้วก็จะมีการโพสต์โปรโมชั่นบอกวันลดราคาให้เพื่อนๆได้ไปซื้อกันใครอยากซื้อตัวนี้นะครับพิกัดร้านอยู่ด้านล่างคำอธิบายเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับผมก็จะมาเล่นโหมดอะไรดีโหมดจัดอันดับเลยแล้วกันผมก็เริ่มเกมเลยแล้วกันนะอัดหน้าจอไปด้วยนะผมว่าเครื่องนี้ก็น่าจะเล่นได้ลื่นไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้กินสเปคมากมายนะเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะโอเคครับผมได้เข้ามาในล็อบบี้แล้วนะครับ ในล็อบบี้นี่ FPS ก็ไม่ได้อยู่ที่60นะ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่บนเครื่องกันแล้วนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดูจาก FPS แล้วก็59นะครับ57เดี๋ยวต้องลองโดดร่มดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็ลง
ไปตรงนั้น
เรียกว่าอะไรวงฟ้านะ โดดลงไปแล้วนะครับ โอเคร่มกลางแล้วเดี๋ยวเราไปหาปืนก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเจอบอทหรือว่าคน เพราะว่าเล่นมาหลายตาก็เจอแต่บอทนะครับ มีคนลง4ถือว่าลื่นไหมก็ FPS วิ่งไม่ถึง60นะครับ เดี๋ยวจะมีการเล่นแบบไม่อัดหน้าจอให้ดูนะ เพราะว่า อัดหน้าจอเนี่ยมันกินทรัพยากรเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเล่นแบบไม่อัดดูว่ามัน จะเป็นยังไงนะ ผมขอย้ายเจ้าตัวอัดมา โอเค เอาไว้ตรงไหนดี
Double kill. Triple kill.
Quadra kill. Dominating.
เมื่อหยุดอัดหน้าจอแล้วนะ FPS เหมือนจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 50 แต่ก็ลงไป 40 เราต้องลองดูนะครับ อ๋อ เจอแล้ว โอเคนะ ผมคิดว่าถ้าไม่อัดหน้าจอเนี่ย โอเคเลยนะครับ FPS ขึ้นมาเป็นเกือบ 60 เลยนะครับ บางฉากก็ขึ้นไป 60 เลยนะ เนี่ยครับ 58 เอา อันนี้ดาว เอา เรียบร้อย ก็คือเสียงมันอาจจะไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าลำโพงเนี่ยมันมีเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ แล้วมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยลำโพงมันคือมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วพอเราเล่นเนี่ยครับ มือเราบังลำโพงเลยนะ นี่ไง ตาย เฮ้ย นี่ไงดาว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับผม เฮ้ย เราเจอรถใหม่แล้วนี่ผมไม่เคยเห็นเลยอะ เท่นะ เนี่ยครับ ลื่นๆเลยนะ ผมว่าถ้าไม่อัดหน้าจอเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้ไม่เหมาะแก่การอัดหน้าจอนะครับ อาจจะอัดได้นะครับ แต่ต้องดูเกมด้วยนะครับ อาจจะอัดเกมเบาๆได้นะ เนี่ยครับ 50 59 นะครับ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เรามีสรุปกันเหมือนเดิมนะ ว่าเราควรเล่นแบบไหนนะครับ การตั้งค่าแบบไหน เหมาะแก่การอัดหน้าจอหรือเปล่านะ โอเค ผมคิดว่าน่าเป็นบอททั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาเล่น 4-4 กันดูนะครับ ก็คือแมปนี้ก็สรุปได้แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ใครอยากดูสรุปก็กอไปท้ายคลิปได้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตาย
Killing spree. Killing spree. Killing spree. Killing spree.
นี่ครับ APS ก็อยู่ประมาณนี้นะ ให้เพื่อนๆดูตัวเลขบนหน้าจอได้เลยนะครับ โอ้ย โดนยิง อุ้ย มันมีเกาะที่ตัวเหรอ อันนี้น่าจะคนนะครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปเลยนะครับ
First blood. Triple kill. First blood.
Double kill. Double kill.
โอเค เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวผมมาวัดอุณหภูมิให้ดูกันก่อนนี่ หลังจากที่เล่นไปแล้ว2ตานะ อ่ะ46นะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงกลางเครื่องนะครับ38นะครับ ตรงบริเวณ CPU ใกล้ๆกล้องนะครับ ก็46องศานะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามายิงกันดีกว่า
First blood. Ace! Double kill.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 
สรุปให้นะครับสำหรับเกม FreeFire นะ ผมก็ได้ไปลองเล่นมานะกับโหมด Battle Royale แล้วก็โหมด 4v4 นะถ้าอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ อัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ก็คือพอได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ก็แนะนำให้เล่นแบบไม่อัดหน้าจอแล้วกันนะครับ ก็จะเล่นได้สบายนะ แต่ถ้าอัดหน้าจอไปด้วยเนี่ย ก็อาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางช่วงนะครับ ต้องบอกไว้ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้เครื่องนี้ลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างคำอธิบายแล้วนะครับ หรือว่าสายชาร์จตัวนี้นะครับ เป็นสายชาร์จมีจอนะครับ รองรับ PD Charge นะครับ ซึ่ง Nubia Neo 5G เนี่ยก็รองรับ PD Charge เช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้จะบอกวัตต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Free Fire บน Nubia Neo 5G นะครับ งบประมาณมือถือเครื่องนี้ประมาณ 5,400 กว่าบาทนะครับ ที่ผมได้มานะ ใครอยากได้ราคาแบบนี้นะครับ ก็ไปติดตามที่ เพจนี้ได้เลยนะครับ เป็นเพจชี้เป้าเกี่ยวกับของลดราคานะครับ เน้นไปทางสมาร์ทโฟนลดราคาในวันโปรโมชั่นต่างๆนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เกมอะไรเป็นเกมต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผม